และตรงนี้ฮะก็คือฟาร์มปั๊มลาวาซึ่งผมบอกเลยฮะมันให้ผลผลิตที่ดีมากโอ้ยเกือบตกลาวามันให้ผลผลิตที่ดีมากฮะแล้วอยากจะบอกว่าผลผลิตอันนี้เนี่ยฮะมันเยอะเกินไปด้วยคือแบบมันเยอะไปไหนมันเยอะแบบไม่รู้จะเอาลาวาไปทำอะไรเลยอะนะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมากล่าวปิดซีรีส์เวอร์ชัน 1.17 กันนั่นเองฮะซึ่ง 1.17 เนี่ยฮะเรากล่าวปิดเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า 1.18 ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้ว 1.18 เนี่ยฮะมันมีภูเขาแบบใหม่ออกมาซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสมจริงแล้วก็สวยงามมากฮะคือใครอยากจะเล่น 1.17 ต่อก็ได้แหละนะแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันใหม่ฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมีถ้ำใหม่ถูกต้องป่ะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยฮะเรามีพวกแร่ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเกือบจะครบแล้วแล้วว่าด้วย 1.18 เนี่ยฮะแร่เนี่ยมันหายากกว่าเดิมดังนั้นผมก็อยากจะลองแบบท้าทายตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยฮะนี่ฮะยังจำตรงนี้กันได้อยู่ใช่ไหมก่อนหน้าเนี่ยตอนแรกอ่ะมันเป็น bedrock ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะเราสามารถลงไปเพิ่มเติมได้แล้วเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยตรงนี้มันเป็น bedrock เนี่ยฮะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะจำได้นะแต่ก็สมมติเราขุดลงไปอะไรเงี้ยฮะเราก็น่าจะเจอถ้ำเพิ่มเติมอ่ะอันนี้เป็น 1.18 นะครับผมลองเอา map มาลองดูซึ่ง 1.10 อู้เจอถ้ำด้วยซึ่ง 1.17 เนี่ยฮะก็คือกาปิดซีรีส์เรียบร้อยฮะก็ใครอยากจะโหลด map ก็สามารถโหลดไปได้เลยฮะและนี่คือถ้ำด้านล่างใช่ไหมฮะโอ้สวัสดีฮะมีถ้ำด้วยซึ่งพอมีถ้ำแล้วตรงนี้ก็มี clay อู้อันนี้มันเป็นอะไรมันคือ lush cave ใช่ไหมทำไมมันมี clay ด้านล่างอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อ น่าสนใจโอเคครับผมก็เพิ่งรู้ว่าใต้ถ้ำมันมี clay อย่างนี้ด้วยเหรอมันคือ lush cave ปะคือปกติถ้าเราเจอ clay อย่างเงี้ยมันต้องเป็น lush cave แล้วแบบเอ๊ะ lush cave อยู่ไหนอ๋อมันต้องมี lush cave สินะโอ้ <laughs> เจอ lush cave แล้วโอ้เย่ นี่ไง lush cave ใช่ไหม lush ว้าวโอเคครับเราก็เจอถ้ำอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยซึ่งเข้าใจไหมฮะมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันมีถ้ำแถวนี้ด้วยโอเค ก็นั่นแหละฮะใครอยากจะเอา 1.17 เนี่ยฮะไปเล่นต่อก็เชิญนะแต่ว่าโดยส่วนตัวฮะเดี๋ยวของผมจะเริ่มเล่นใหม่ละกันเพื่อที่ว่ามันจะได้มีภูมิประเทศใหม่ๆละกันฮะและยังไงก็ตามฮะคือเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยฮะผมจะพาทัวร์ map ด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยฮะมีอะไรบ้างคือในซีรีส์ 1.17 อันเนี้ยฮะมันอาจจะมีผลงานสร้างไม่ได้เยอะอะไรสักเท่าไหร่ฮะเพราะอะไรฮะคือมันเป็นช่วงมันแบบ 1.17 ไม่เต็มที่อ่ะก็น่าจะเข้าใจอารมณ์นะเหมือนแบบเราอยากจะได้แบบ cave อัปเดตอะไรพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเกมมันแบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะก็เราเริ่มพาทัวร์เลยแล้วกันฮะตรงนี้ฮะหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะก็คือเป็น chorus fruit นะหรือ chorus flower นั่นเองก็คือใช้ในการปั๊มไอ้เจ้าบล็อกสีม่วงๆเนี่ยมันก็มีความสวยงามดีใช่ป่ะฮะและตรงนี้ฮะก็คือฟาร์มปั๊มลาวาซึ่งผมบอกเลยฮะมันให้ผลผลิตที่ดีมากโอ้ยเกือบตกลาวามันให้ผลผลิตที่ดีมากฮะแล้วอยากจะบอกว่าผลผลิตอันนี้เนี่ยฮะมันเยอะเกินไปด้วยคือแบบมันเยอะไปไหนมันเยอะแบบไม่รู้จะเอาลาวาไปทำอะไรเลยนะคือถ้าเกิดสมมติผมเล่นเวอร์ชันหน้านะผมคงจะทำฟาร์มให้เล็กกว่านี้ฮะผมคงจะทำแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยฮะมันก็เหลือเฟือแล้วสรุปเป็นฟาร์มที่ดีไหมเป็นฟาร์มที่ดีมากฮะคุ้มค่าสุดๆเลยฮะมันประหยัดเวลาหาลาวาเราได้ไปเยอะมากเลยฮะส่วนอันนี้ก็คือฟาร์ม dripstone ซึ่งในเวอร์ชัน1.18 เนี่ยฮะฟาร์มตรงนี้เนี่ยฮะอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วเพราะว่าอะไรฮะคือใต้ถ้ำเนี่ยฮะมันมีพวก dripstone ลักษณะคล้ายแบบนี้ใช่ไหมดังนั้นฮะไม่ต้องมานั่งทำฟาร์มอะไรอย่างนี้ให้เสียเวลาแล้วฮะก็เป็นอะไรที่ดีคือจะทำก็ได้นะฮะไม่ผิดแต่ก็คือแบบเข้าใจไหมใต้ถ้ำเนี่ยฮะมันมีไอ้เจ้าหนามๆพวกนี้เนี่ยฮะเยอะมากใช่ไหมผมพูดไม่ชัดใช่ไหมฮะมันมีไอ้เจ้าหนามพวกเนี้ยฮะเยอะมากนะฮะก็ไม่ต้องมานั่งทำฟาร์มก็ได้มีอะไรเพิ่มเติมอีกฮะตัวนี้ก็มีฟาร์มพื้นฐานนะฮะมีฟาร์มเหล็ก2อันก็เพียงพอแล้วแล้วก็ห้างสรรพสินค้าวิลเลเจอร์นะฮะก็ตรงนี้รับซื้อเหล็กนะฮะลงรับซื้อเหล็กก็ให้ผลผลิตที่ค่อนข้างดีเหมือนกันและตรงนี้ก็คืออ่ะที่ขายพวก enchant ต่างๆอะไรเงี้ยก็มี enchant ครบแทบหมดทุกอันนะฮะเนี่ย efficiency อะไรเงี้ยดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะเสียดายอ่ะไม่ได้เล่นต่อ <laughs> และขณะเดียวกันนะฮะเราก็จะทำร้านค้า villager เพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะฮะแต่ว่าไม่มีโอกาสฮะก็คือตรงนี้มันเป็นร้านบาทหลวงอะไรเงี้ยนะฮะก็เนี่ยซื้อพวก redstone lapis glowstone อะไรเงี้ยก็ได้นะฮะก็เสียดายที่ว่าเราไม่ได้เล่นต่อนะฮะโอเคครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็ oh no หลงทาง มันมีหมอกอะผมยังไม่ได้ลง mod ลบหมอกเลยอะมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะผมลืมจริงๆนะเนี่ยคือแบบ <laughs> หนีไปเล่น Minecraft mod เยอะมากจนแบบลืมแล้วว่าแบบชีวิตรอดของเราเนี่ยฮะเราเล่นไปถึงไหนก็บริเวณตรงนี้เนี่ยฮะข้างหน้ามันก็คือ Stronghold นั่นเองฮะหรือ The End ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะทำเครื่องปั๊มคอนกรีตกันใช่ไหมฮะแต่ก็นะไม่มีโอกาสได้ทำฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้เป็นเวอร์ชันหน้าแล้วกันนะฮะหรือถ้าเกิดใครอยากดูเครื่องปั๊มคอนกรีตมันทำงานยังไงก็ไปดูคลิปฝรั่งเอาก็ได้นะฮะส่วนตรงนี้ถ้าเข้าไปมันก็จะเป็นวิลเลจเจอร์อีกหนึ่งแห่งแหละก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะฮะส่วนทางข้างหน้าตรงนั้นไปไหนข้างหน้าตรงนั้นมันก็แบบไปผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยนะไปหาพวกแบบ Nether Fortress อะไรอย่างเงี้ย Nether Fortress แล้วก็ นั่นแหละฮะต่างๆนานาในโลก Nether และนี่ก็เป็นบ้านนะที่ว่าสร้างไปทำไมก็ไม่รู้อย่างที่บอกคือบ้านสวยๆใน Minecraft เนี่ยฮะมันจะใช้งานไม่ค่อยได้เข้าใจไหมเนี่ยผมก็พยายามสร้างบ้านโดยที่มันมีกล่องเก็บของลักษณะคล้ายแบบเนี้ยอ่ะนี่ก็คือห้องอะไรฮะมันก็คือห้องเก็บของคือแบบพยายามสร้างห้องให้มันน้อยๆเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบมีที่เก็บของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างตัวนี้ก็มุม enchant อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่ก็กล่องบาเรลอยากจะใส่อะไรก็ใส่ตรงนี้ก็ <laughs> มันไม่เข้ากับบ้านซะเลยนะแต่ว่าเป็นมุมที่มีประโยชน์มากฮะนั่นก็คือมุมที่เราใช้ในการปั๊มหินบะซอลนั่นเองฮะหินบะซอลก็ให้ผลผลิตก็ดีอยู่แหละส่วนชั้น2ก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นฮะก็แบบไม่รู้สิเป็นห้องนอนมั้งอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างที่บอกฮะบ้านสวยๆเนี่ยฮะมันจะใช้งานไม่ค่อยได้เข้าใจปะอุ้ยตกใจสวัสดีฮะ <laughs> ตกใจรูปภาพโอเคฮะตัวนี้ก็เป็นห้องว่างเปล่าฮะไม่มีอะไรแล้วตัวนี้ก็เป็นระเบียงนิดๆหน่อยๆฮะประตูไม่มีนะฮะและถ้าอยากจะขึ้นชั้น3อ่ะก็ขึ้นไปได้เลยฮะซึ่งชั้น3ก็จะเป็นชั้นดาดฟ้าก็ไม่มีอะไรด้วยเช่นกันและตรงนี้เนี่ยฮะเห็นป่ะฮะเราวางไฟเกลื่อนกลาดเยอะมากซึ่งในเวอร์ชัน 1.18 ฮะบอกเลยฮะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมเพราะอะไรฮะแสงระดับเท่าไหร่ monster ถึงจะเกิดจำได้ใช่ไหมต้องเป็นแสงระดับ0เท่านั้นฮะคือถ้าเกิดแสงระดับ1เนี่ย monster มันไม่เกิดเข้าใจไหมแต่พอแสงระดับ0อะไรเงี้ยฮะ monster ถึงจะเกิดดังนั้นฮะเราไม่จำเป็นที่ต้องแปะไฟอะไรเยอะขนาดนี้ก็ได้เราก็จะต้องแบบเนี่ยนานๆแปะไฟสักทีนึงก็เพียงพอแล้วฮะสมมุติเราแปะไฟตรงนี้ใช่ไหมแปะแค่แท่งเดียวนะฟึบเนี่ยฮะโอเคเราเอาไฟตรงนี้ออกนิดนึงนะฮะเรา กด F3 นิดนึงนะฮะดูตรงนี้นะฮะดูตรงนี้ดูนี่ตอนนี้ฮะแสงระดับอยู่ที่14เข้าใจไหมฮะต้องเป็นแสงระดับศูนย์เท่านั้น monster ถึงจะเกิดซึ่งเราจะต้องเดินมาถึงประมาณแถวแถว เอาไฟออกให้หมดแป๊บหนึ่งนะคือมันเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะไม่ต้องแบบแปะไฟให้มันเยอะเหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างสมัยก่อนเราก็แบบแปะไฟเยอะเพราะอะไรฮะกลัว monster เกิดใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยฮะไม่ต้องแปะไฟให้เยอะลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยไฟแท่งเดียวเนี่ยสามารถอยู่มาได้ไกลถึงเท่าไหร่ฮะสามารถอยู่มาได้ถึงตรงนี้เลยนี่แล้วก็แปะไฟอีกมุมนึงแค่ตรงเนี้ยก็พอแล้วคือแบบไม่ต้องแปะไฟเยอะคือแบบมันเป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> ชอบชอบเนี่ยแล้วก็แปะไฟตรงนี้สักมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนตรงนี้ไม่ต้องแปะเพราะว่ามันมี End Rod อยู่แล้วใช่ป่ะดังนั้นฮะตรงกลางตรงนี้ monster เกิดไหมตรงกลางตรงนี้ monster ไม่เกิดนะฮะอ้าวเกิดเหมือนกันเว้ยตรงนี้มีแสงระดับศูนย์อยู่ไม่ นั่นแหละฮะแต่อย่างน้อยมันก็แบบไม่ต้องแปะไฟให้เยอะแบบสมัยก่อนแล้วไงเนี่ยเราก็อาจจะแบบแปะแค่ประมาณเท่านี้เห็นป่ะฮะมันก็แบบไม่รกรุงรังเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมฮะมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ผมบอกเลยฮะภูมิประเทศลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะเราจะคิดถึงไปตลอดกาลเพราะอะไรฮะเวอร์ชัน 1.18 นะฮะภูมิประเทศจะไม่ได้เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้วนะภูมิประเทศมันจะบ้าคลั่งกว่านี้เยอะมากอย่างตรงนี้ฮะให้ดูภูมิประเทศนิดหนึ่งฮะนี่เป็น biome อะไรนี่เป็น biome forest เห็นป่ะฮะป่าไม้ขาวกับป่าไม้ธรรมดาเห็นป่ะฮะอยู่สูงไหมอยู่สูงนะซึ่งอย่างที่บอกเป็นภูมิประเทศที่ว่าแบบมันใช้ชีวิตลำบากไหมมันก็ใช้ชีวิตลำบากถามว่ามันสวยงามไหมมันก็สวยงามอ่ะเนี่ยดูสภาพสิฮะโอ้โหป่าไม้ spruce อยู่บนยอดเขาโอ้โห มีความสูงเท่าไหร่เนี่ยความสูงเท่าไหร่ความสูงอยู่ที่156ไต่เลี้ยวก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยอะแหละใช้ชีวิตลำบากไหมก็นิดนึงนั่นแหละฮะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายระดับหนึ่งแหละถ้าเกิดเราเริ่มเล่นใหม่อะนะและทั้งหมดนี้ฮะก็คือซีรีส์ 1.17 ที่เราได้เล่นกันนะครับบัดนี้ฮะน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอกลับปิดซีรีส์เพียงเท่านี้เลยแล้วกันและถ้าเกิดใครอยากจะโหลด map ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปเลยนะพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษเฮ้ยไม่ใช่นะโอเคนั่นแหละฮะถ้าเกิดใครอยากจะโหลดแบบนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปอะไรเงี้ยนะสำหรับ Minecraft Java นะฮะ Bedrock ไม่เกี่ยวดังนั้นคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าซีรีส์ 1.18 สำหรับวันนี้บ๊ายบายทำไมคำปิดคลิปมันแปลกๆเนี่ยนั่นแหละครับเจอกันใหม่ใน 1.18 สำหรับวันนี้สวัสดีครับไป อย่าลืมติดตามซีรีส์เวอร์ชัน 1.18 ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้กันด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย